Branding คือการสร้างความสัมพันธ์
ถูก องค์กรก็คือแบรนด์
อืม
แต่ปัญหาก็คือมันเป็นแบรนด์ที่พูดไม่ได้ องค์กรจึงต้อง express ความเป็นแบรนด์ผ่านคน
อ่า
ผ่านชีวิตคน แล้วเราก็จะเจอพวก core value เนี่ยเป็นคำสวยๆ ติดตามกำแพงบริษัท
Core Value ที่ดีเนี่ยมันควรจะ support เรื่อง Branding
ต้องไปเข้าใจก่อนว่าวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานของเรากับ core value เนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหน
ตรงไหน
ลูกค้าหรือแฟนคลับเราเนี่ยเขารู้สึกไหม ว่าเขาได้รับประสบการณ์บางอย่างที่มันยังสอดคล้องกับ core value นั้น เริ่มหาให้ได้ว่าอะไรคือหัวใจหรือ ดี เอ็น เอ ขององค์กรนั้น
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Transform Now or Never รายการสำหรับผู้นำที่ต้องการเปลี่ยนแปลงองค์กรในช่วงเวลาที่รอไม่ได้นะครับ วันนี้เราอยากจะมาพูดถึง Branding นะ พูดถึง Branding เนี่ยคนก็ชอบไปนึกถึงเรื่องการทำโลโก้ใหม่ การโฆษณา นะ การตลาดนะ อื่นๆมากมายเลยเนี่ยที่นึกถึง Branding แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่สามารถทำให้โลกรับรู้ได้ว่าแบรนด์เราเปลี่ยนแปลงไปจนกว่าบริษัทของเราจะสามารถส่งมอบคุณค่า ส่งมอบประสบการณ์ที่แท้จริงให้กับลูกค้าได้รับรู้นะครับ วันนี้ผมดีใจนะครับ ได้รับเกียรติอย่างมากจากผู้เชี่ยวชาญด้าน branding อาจารย์หนุ่มวีรพงศ์ partner ของบริษัทโฮมรัน ซึ่งไม่เพียงแต่จะเก่งเรื่อง branding นะครับ แต่ว่าท่านก็เป็นผู้ริเริ่มในการวัดเขาเรียก Happiness Index หรือความสุขของคนในองค์กร ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เพราะว่าความสุขขององค์กรที่เกิดจากภายในจะทำให้การส่งมอบคุณค่ากับแบรนด์นั้นประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าท่านสนใจและอยากจะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำ transformation ในองค์กร ติดตามรับฟังในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ปุ๋ย
สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มสบายดีนะครับ
สบายดีสบายดี
แหมวันนี้ก็ตื่นเต้นนะครับ ได้เจอกับท่านอาจารย์หนุ่มจริงก็รู้จักกันนะครับ แล้วก็รู้มานานมากๆนะครับ ว่าเรื่อง branding เป็นเรื่องสำคัญ เดี๋ยวต้องคุยกับตัวจริงสักนิดหนึ่งนะครับ อาจารย์หนุ่มครับ พูดถึง branding นะ ผมก็ยังคิดว่าคนสมัยนี้บางท่านละกันก็ยังคงคิดว่า โอ้ย branding ไม่ยาก เปลี่ยนโลโก้ใหม่ ปรับสีใหม่นะครับ เรียบร้อยฮะ ซี ไอ แต่จริงๆผมเชื่อว่าไม่ใช่ครับ เพราะ branding เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของคน เป็นเรื่องของประสบการณ์ อาจารย์หนุ่มมีมุมมองยังไงกับเรื่องนี้ครับ
จริงๆ ชอบที่อาจารย์ปุ๋ยเปิดประเด็นเนาะ เพราะจริงๆ แล้วองค์กรทุกวันนี้โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี เนาะ
เออ
เวลาเริ่มต้นอยากจะลุกขึ้นมาสร้างแบรนด์จะเริ่มต้นจากการทำ ซี ไอ
ครับ
Create โลโก้สวยๆ
โอ้โห
ทำ Packaging สวยๆ
ใช่
เนาะ แล้วก็ออนไลน์จบนี่คือการสร้างแบรนด์แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ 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 ใช่
แต่จริงๆ แล้วความเข้าใจที่ถูกต้องมันถูกบิดไปไกลเยอะเหมือนกัน เพราะ Branding
อืม
ความลับที่สำคัญคือการสร้างความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ Branding คือการสร้างความสัมพันธ์
ถูก
การสร้างแบรนด์เนี่ยมันเกี่ยวกับคนยังไงฮะ ในมิติไหนกระบวนท่าไหน แล้วก็ทำยังไงให้ branding เนี่ยมันเกิดจากคนในองค์กรที่มีช่วยช่วยผลักดัน
อืมงั้นต้องย้อนกลับไปว่าคำถามนี้มันก็ไป relate กับกับองค์กรเนาะ
เออเออเออ
ซึ่งจริงๆแล้วองค์กรก็เป็นแบรนด์เหมือนกันเนาะ
อืม ใช่ใช่
องค์กรคือแบรนด์ในใจของพนักงาน และพนักงานก็เป็น part ของแบรนด์ขององค์กรที่นำประสบการณ์บางอย่างออกไปสู่ลูกค้าขององค์กรเช่นกันเพราะพอมองในบริบทนี้มันเหมือนกับเราเห็นแบรนด์อยู่หลายชั้น
ครับ
นะครับขอเริ่มที่ชั้นแรกก่อนก็คือชั้นที่เป็นกรอบใหญ่ที่สุดก็คือความเป็นองค์กร
อืม
ซึ่งถามว่าองค์กรมีชีวิตไหมไม่มีชีวิต
ไม่มีองค์กรไม่มีชีวิต
อืมดังนั้นเวลาเรามององค์กร as a brand เราจึงเสมือนหนึ่งว่าเราเสกองค์กรนี้ขึ้นมาเป็นคนหนึ่งคน แล้วองค์กรนี้มีชีวิตจิตใจอย่างไร
อืม
ถ้าเขาเป็นคนเขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์แบบไหน เขามีความเชื่อแบบไหน และเพื่อให้ความเชื่อของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง หรือดำเนินชีวิตตามความเชื่อแบบนั้น เขากำลังมองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น หรือประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับบรรดาแฟนคลับของเขาอย่างไร ซึ่งเวลาพูดถึงแฟนคลับเขา มันจึงเริ่มแตกประเด็นมาแล้วว่าแฟนคลับเขาเราเห็นสอง layer นะ layer หนึ่งคือเป็นแฟนคลับที่เป็นพนักงาน staff จะผู้บริหารระดับสูงหรือจะพนักงานระดับกลางหรือระดับไหนก็ตาม
ครับ
นั่นก็คือแฟนคลับกลุ่มที่หนึ่งของเขา
อืม
ใช่
ก็คือ internal customer แฟนคลับข้างใน
ถูก ใช่ เขาจะ
เห็นภาพ
ทำให้คนเหล่านี้ได้ประโยชน์อะไรจากการมีสมมติบริษัทที่ชื่อ เอ บี ซี เนาะ
ครับ
คนเหล่านี้ที่เป็นพนักงานภายในจะได้รับประโยชน์อะไรจากการดำรงอยู่ หรือการมีชีวิตอยู่ของคุณ เอ บี ซี นั่นคำถามที่หนึ่งที่เขาต้องตอบ จริงๆชอบคำถามอาจารย์ปุ๋ยเนาะ
ครับ
ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับมา องค์กรก็คือแบรนด์
อืม
แต่ปัญหาก็คือมันเป็นแบรนด์ที่พูดไม่ได้อาจารย์ปุ๋ย
ใช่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 
เพราะฉะนั้นองค์กรจึงต้อง express ความเป็นแบรนด์ผ่านคน
อ่า
ผ่านชีวิตคน
ผ่านชีวิตคน
อืม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหลายๆองค์กรมองความเป็นแบรนด์ผ่านแค่ Product หรือสินค้าหรือบริการของเขา แต่อีกมิติหนึ่งที่เขาลืมมองก็คือว่าคนของเขาก็เป็น part หนึ่งของความเป็นแบรนด์
ครับ
นะ ถ้าเราพูดถึงบริษัท เอ บี ซี แล้วจะมองแค่สินค้าของ เอ บี ซี มันก็ไม่ใช่ เพราะหลายครั้ง คนจะมีความรู้สึกที่ดีกับบริษัท เอ บี ซี มันไม่ใช่แค่จากสินค้า แต่จากสิ่งที่เขาได้รับประสบการณ์จากคนของบริษัท เอ บี ซี ด้วยเช่นกัน เหมือนเวลาเราไปร้านอาหารร้านหนึ่งที่เราชอบไปเนาะ แม้ว่าเมนูจะอร่อยเหลือเกิน แต่พอเราเจอการบริการที่แย่ๆของคนในร้านอาหารนั้น
ครับ
มัน มันมีหลายครั้งมากที่เราไม่เคยกลับไปอีกเลยนะ
มีเยอะ เยอะ เยอะครับ เยอะ เยอะ เยอะ
ซึ่งมันก็คือคำนี้แหละว่าองค์กรไม่สามารถพูดหรืออธิบายความเป็นแบรนด์ของเขาผ่านเพียงแค่สินค้าบริการ แต่ต้องผ่านประสบการณ์ที่คนของเขาเนี่ยกำลังส่งมอบ ซึ่งมันไปก็ไปเชื่อมโยงกับเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะว่า
ครับ
ความสัมพันธ์จะดีไม่ดี ก็อยู่ที่สิ่งที่แบรนด์สร้างประสบการณ์นี้ขึ้นมา คนของแบรนด์เหล่านั้น คนขององค์กรนั้นสร้างประสบการณ์เหล่านี้ขึ้นมา
ครับ
แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้อาจารย์ปุ๋ย หลายๆครั้งเนี่ยองค์กรพยายามสร้างวัฒนธรรมเพื่อให้เป็นแนวทางให้กับคนของตัวเองเนี่ยเอาไปแบ่งปันประสบการณ์ให้กับลูกค้า ผ่านชื่อหรูๆว่า Core Value
อืม
แล้วเราก็จะเจอพวก Core Value เนี่ยเป็นคำสวยๆติดอยู่ตามกำแพงบริษัท
อ่า ใช่ใช่เพราะ core value มันคือ
แล้วมันก็แช่อยู่ตรง
core value มันคือความเชื่อ
ใช่
มันแค่แค่ ดี เอ็น เอ เนาะว่าคนที่เนี่ยมันมีสไตล์อย่างไร มีวิธีคิดอย่างไร มีความเชื่ออะไร ซึ่ง core value ที่ดีเนี่ยมันควรจะ support เรื่อง branding มันเป็นเรื่องเดียวกัน
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเอ่ออันนี้ก็อยากจะแชร์กับพวกเรานิดนึงนะครับอาจารย์หนุ่มก็คือผมเชื่อว่าคนที่ทำ branding กับคนที่ทำ core value อาจจะคนละคน core value คือ เอช อาร์ human resource คนที่ทำ branding คือการตลาด แต่จริงๆสองเรื่องนี้อาจารย์หนุ่มกำลังบอกผมว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน
มันเป็นเรื่องเดียวกัน
อ่ะเชื่อมโยงยังไงดีฮะว่าการสร้างแบรนด์มันไปอีไหนมันจะไปเกี่ยวอะไรกับการทำ core value ครับ
จริงๆชอบคำถามของอาจารย์ปุ๋ยนะ เพราะว่า เอ่อ เรื่องของแบรนด์เมื่อโยงกลับมาที่องค์กรแล้วอะ เราต้องเข้าใจว่าองค์กรมันก็ไม่มีชีวิตเนาะ
อืม
ดังนั้นองค์กรจะไปพูดจะไปสร้างความสัมพันธ์ได้ยังไง มันก็คือตึก
ไปได้
เพราะฉะนั้นองค์กรสามารถที่จะเริ่มสร้างความเป็นแบรนด์หรือสร้างความสัมพันธ์ ก็ต้องผ่านมนุษย์ในองค์กรนั่นเอง ผมเคยไปร้านอาหารจันปุ๋ย เมนูโคตรอร่อยเลย
ครับ
แต่สุดท้ายพนักงานบริการยอดแย่
ยอดแย่ไม่ใช่ยอดเยี่ยม
เราไม่เคยกลับไปที่ร้านนั้นอีกเลย
ไม่เอาแล้ว
ทั้งๆที่เมนูเขาเนี่ยมัน มันนั่นมากเนาะ ซึ่งเวที่พนักงานของร้านนั้นมาปฏิบัติกับเรา ในเชิงของแบรนด์เราเรียกมันว่า brand experience
อืม
ทีนี้ องค์กรหนึ่งมันก็มีพนักงานแบบเป็นพันเป็นหมื่นเนาะ
ใช่
จะให้เขาส่งมอบประสบการณ์ที่เหมือนกันได้ยังไงล่ะ
ครับ
แกนมันก็คือตัว core value ขององค์กรนั่นเอง
อื
ที่มันก็จะเป็นคำที่
ม
สะท้อนถึงคุณค่าที่องค์กรนั้น รู้สึกว่าให้ความสำคัญให้ความเชื่อถือกับมัน ไอ้ core value มาจากไหน มันก็มาจากจิตวิญญาณหรือที่เราเรียกกันว่าเป็นดี
ครับ
เอ็น เอ ขององค์กรเนาะ มันเป็นตัวแกนที่ทำให้ทุกคนเนี่ย follow วิธีใช้ชีวิต วิธี treat customer วิธีคิดสินค้า วิธีดีไซน์บริการออกมา ให้มันสอดคล้องทุกอย่าง แต่ปัญหามันเริ่มนี้อาจารย์ปุ๋ย เวลามี core value ออกมาแล้วเนี่ย มันก็มักจะกลายเป็นคำสวยๆ
อ่ะ ที่แปะอยู่บนข้างฝา
ที่เรา เออ ใช่ แล้วก็ไม่มีใครสนใจมันด้วยนะ
อืม
จนตอนแบบใกล้ๆปลายปลายปี มีต้องทำ เค พี ไอ ต้อง evaluate อ่า ค่อยกลับมาสนใจมันอีกสักทีหนึ่ง นั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ brand experience ตาม core value ไม่ถูกส่งต่อไปให้กับแฟนคลับ
ครับ ผมผมอยากจะย้อนนิดนึงนะฮะ เพื่อเพื่อให้ทุกคนได้ตามทันด้วยนะครับว่าจิ๊กซอว์ที่สำคัญนะที่ผมกำลังคุยกับอาจารย์หนุ่มอยู่อ่ะก็คือ branding นะอันนี้ keyword ที่หนึ่งคือ branding ทุกคนก็คิดอ่า branding คือการตลาดนะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะสิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่คือ branding มันเกิดจากคน ส่วนคนเนี่ยมันก็มีก็เรียกมีความเชื่อไม่เหมือนกันเนาะร้อยพ่อพันแม่ องค์กรอยากจะสร้าง branding ให้แข็งแรงต้องทำ core value ให้แข็งแกร่ง เพราะมันเป็นเรื่องเดียวกัน ดังนั้นผมคิดว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ เดินหน้าต่อนะครับ Home Run เนี่ยก็คงเป็นบริษัทที่ทำ branding นะที่มีชื่อเสียงประสบการณ์มาบอกว่าหลายสิบปี อยากจะให้อาจารย์หนุ่มแชร์หน่อยครับว่า Home Run มีเทคนิคยังไง หรือว่าเข้าไป involve เข้าไปผลักดันยังไงให้พนักงานในองค์กรเนี่ยมีค่านิยมมี core value นะที่มันลิงก์ที่มัน support ให้ branding ประสบความสำเร็จ
จริงๆแล้วเราเป็นบริษัทที่ base เราคือทำงานวิจัยเกี่ยวกับมนุษย์
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นงานหลักเราคือการไปเข้าใจมนุษย์
อืม
มนุษย์ทั้งคนเดินดินกินส้มตำหรือ
ใช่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 
พนักงานในองค์กรเนาะ ทีนี้ในการที่เราเข้าไปเข้าใจคนเนี่ยทำให้เราเริ่มเห็นความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานกับ core value มันห่างกันเหลือเกิน
อืม ใช่ชัวร์
เริ่มต้นจากว่าเชื่อไหมบางองค์กรเนี่ยพนักงานยังไม่รู้เลยว่าเรามี core value อะไร
ตกไปเลย stage หนึ่ง awareness
อืมถูก
ไม่รู้เลย
ไม่รู้
จำไม่ได้
อันที่สอง เขาไม่เคย consider ว่าจะเอา core value นั้นมาใช้
ไม่มีหรอก
เพราะเขาไม่รู้สึกว่า ไอ้คำสวยๆ สี่ห้าคำนั้น
มันเกี่ยวอะไรกับฉัน
เออ ไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน
ไม่เกี่ยวเลย
แล้วมัน relate อะไรกับงานของฉัน
โอ้ยไม่เกี่ยว เจ้านายเคยเป็นเคยมาถามนะ
แล้วทำแล้วฉันได้ประโยชน์อะไร
ไม่เคยรู้ไม่สนใจ
อ่า หรือบางคนสนใจ แต่ พอไปลองทำนึกไม่ออกว่าจะทำยังไง
ว่ามันเป็นยังไงอ่า
บางคำมันก็ดู
กับ
ลอยเหลือเกิน
ลอยอ่ะไปตก trial stage คือ stage สามงง
เออ เลยไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ยังไง
ยังไง ก็เลิกใช้
ก็เลิกใช้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายถ้าจะทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริง
อืม
มีชีวิตจริง เราต้องเริ่มเข้าไปจัดการ เข้าใจก่อนว่าความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานกับ Core Value เหล่านั้นเนี่ย มันเป็นอย่างไร ตกลงปัญหามันอยู่ที่ stage ของ awareness หรือปัญหามันอยู่ที่ stage ไหน
อื
องค์กรจะได้เข้าไป
ม
fix ได้ถูก และเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าความสัมพันธ์ของพนักงานกับ Core Value มันไปตกร่องกันตรงไหน เราจึงเริ่มทำการ fix ความสัมพันธ์นั้น แล้ว brand experience ที่มันจะถูกส่งผ่านพนักงาน มันจึงเกิดขึ้นจริงได้
ผมแชร์นิดนึงนะฮะ เท่าที่ผมเห็นเนาะ ชอบทำ town hall กัน สื่อสาร town hall สื่อสาร meeting ผมกำลังคิดถึงสิ่งที่อาจารย์หนุ่มบอกเลย เฮ้ย นี่มัน stage หนึ่งเท่านั้นนะแค่แค่ awareness เนาะ
อืม
นะพอรับรู้รู้ยังมันก่อนพูดไปแล้วใน town hall รู้แล้ว แล้วไงต่อวะ ก็ไม่แล้วไงครับ trial ยังยังเพราะว่าใน town hall ไม่ได้บอกให้ trial ก็คงเชียร์เนาะ แต่ก็คงไม่
อืม
trial ก็คงไม่ได้เรียกว่าไป commit อะไรมากมาย อาจารย์หนุ่มมีคำแนะนำมายังไงฮะ ว่าทำยังไงให้ไอตัว core value ที่ออกสอบที่อุตส่าห์ออกแบบมาอย่างดิบดีเนาะ เข้าไปอยู่ในตัวคนอะภาษาผมมันเรียกว่า embed อะคือฝังลงไปอะ
สุดท้ายแล้วเราต้องเอาชีวิตคนมาเป็นตัวตั้ง
ครับ
ทำให้เขาเข้าใจผ่านชีวิตตัวเขาเอง ผ่านความสัมพันธ์ในการทำงาน ผ่านสิ่งที่เขาต้องพบเจอกับลูกค้า
อืม
แล้วมันจึงจะสามารถเอา core value เนี่ยไปปลูกอยู่ใน daily life ของเขาหรือชีวิตประจำวันเขาได้ ยกตัวอย่างเราเคยทำงานกับ องค์กรหนึ่งนะ เป็นองค์กรที่ ทำการเรื่องสุขภาพ
อ่าสุขภาพ
ไม่ไม่เอ่ยชื่อแบรนด์แล้วกัน
ครับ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 
เขาต้องดูแลคนป่วยเยอะมาก Core Value เขาก็คืออยากสร้างให้พนักงานเขาทั้งองค์กรเนี่ยดูแลคนไข้คนป่วยด้วยความรักความเมตตา
อ่าดี
แต่ความรักความเมตตาโอ้โหมัน
กว้าง
กว้างมันจับต้องยาก
อืมกว้าง
อืม สิ่งที่เราเริ่มทำให้เขารู้สึกก็คือว่า เวลาที่เขาทำงานร่วมกันเนี่ยเขามองเห็นความรักความเมตตาระหว่างพวกเขากันเองยังไงบ้าง เราเคยลองให้เขามานั่งเล่าให้ฟังว่าเออแต่ละคนทำงานเรื่องอะไร มันมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วเขาผ่านความยากลำบากตรงนั้นไปได้ยังไง แค่เวลาสิบห้านาทีนะอาจารย์ปุ๋ย
ครับ
ของการเล่าถึงเพนในการทำงาน และเขาผ่านเพนนั้นมาได้ยังไง มันทำให้ไอ้คนอีก สามสี่ คนที่ฟังเนี่ย มันรู้สึก เฮ้ย แกทำงาน ด้วยหัวใจขนาดนั้นเลยเหรอ
อื ม
แล้ว เราบอกว่างั้นอีก สามสี่ คนที่ฟังเนี่ย ลองช่วยพูดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยพูดแล้วบอก
ครับ
คนคนนี้ที่เขาเล่าให้ฟังหน่อยสิ หลังจากที่ สามสี่ คนนี้พูด feedback ให้คนที่ฟังเนี่ยเขาร้องไห้โฮเลยนะ
อืม
แล้วนั่นเป็น หนึ่งในตัวอย่างที่ทำให้เขาเริ่มเข้าใจว่า เฮ้ย การที่เขา treat กันเอง ด้วยความรู้สึกดีๆแบบนี้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
เหมือนกันเวลาคนไข้มา เขาก็อยากให้อยู่ treat เขาด้วยความรู้สึกเข้าใจแบบนี้ สามารถที่จะ cheer up เขาในขณะที่กำลังจะต้องเจาะเลือด บางคนเห็นเลือดไม่ได้เนาะ
อ่าเข้าใจ
จะพูดอย่างไรที่ทำให้ฉันรู้สึกดีระหว่างเจาะเลือด หรือจะทำอย่างไรที่ขณะที่ฉันกำลังปวดท้องจะตายอยู่แล้ว แล้วหมอยังไม่มา
จะดูแลยังไง
จะดูแลยังไง จะพูดยังไง
อ่าด้วยความรักเนาะ
พอเรามองทุกคนบนความรู้สึก มองทุกคนบนชีวิตความเป็นจริงอ่ะ มันทำให้ไอ้คำสวยๆบนกำแพงอ่ะ มันเริ่มเห็นทิศทางว่า อ๋อ ไอ้คำว่าความรักความเมตตา พอมันมาอยู่ในบริบทของคนทำงานหนักมันเป็นยังไง พอมันมาอยู่ในบริบทของคนที่กำลังจะเป็นลมตายเพราะจะต้องเจาะเลือดมันเป็นยังไง บริบทของคนที่ไม่สบาย แต่แอร์โรงพยาบาลหนาวจะตาย มันจะถูกส่งผ่านความรักความเมตตามายังไง จะปุ๋ยพอเข้าใจไหม
เข้าใจนี่คือตัวอย่างเท่าที่ฟังนะฮะนี่คือตัวอย่าง นะของพฤติกรรม ของคนคือความเชื่อ นะก็เรียกว่า core value ซึ่งสุดท้ายมันจะลิงก์ไปที่ branding
ผ่านประสบการณ์
ผ่านประสบการณ์นะครับขอคำแนะนำหน่อยสำหรับองค์กรเนาะที่อยากจะเริ่มต้นที่จะลิงก์ระหว่าง core value กับ branding เริ่มต้นยังไงดีครับ
ผมว่าสาม step หลักๆนะ เรื่องแรกสำคัญที่สุดคือต้องรู้ว่า where we are
อ่า where we are
งั้นหนึ่งคือต้องไปเข้าใจก่อนว่าวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานของเรากับ core value เนี้ยมันอยู่ตรงจุดไหน
ตรงไหน
ตกลงรู้ไหม รู้สึกว่ามัน relate กับงานเขาไหม เขาอยากเอาไปใช้ไหม
อืม ครับ
แล้วใช้แล้วมันเจอตอตรงไหนบ้างไหม
อ่า
นั่นคือ step ที่หนึ่ง
เช็คก่อนอ่าที่หนึ่งอ่าเคลียร์
step สอง ลูกค้าหรือแฟนคลับเราเนี่ยเขารู้สึกไหม ว่าเขาได้รับการ treat หรือได้รับประสบการณ์บางอย่างที่มันยังสอดคล้องกับ core value นั้น
อ่า customer ไปเช็คก่อน
ใช่ เพราะถ้าลูกค้าไม่ได้รู้สึกงั้นแปลว่ามีปัญหาแล้ว
อืม
เพราะองค์กรรู้สึกว่าเราได้ส่งออกไป
เช่นองค์กรรู้สึกฉันนี่โคตร customer centric
อืม
พอถามลูกค้าอีหยังวะ
ใช่
งงเลยมีหรอ
ใช่
customer centric อันนี้แปลว่ามีปัญหาน่าสนใจน่าสนใจ
ซึ่งการมองผ่านเลนส์ตาของ customer เราจะรู้ว่าไอ้ที่รู้สึกเนี่ยรู้สึกจากประสบการณ์แบบไหนเหรอ
อ่า
เราจะไปต่อยอด
เข้าใจอ่า
ไอ้ไม่รู้สึกหรือรู้สึกแย่เนี่ยมันมาจากประสบการณ์แบบไหนเหรอ
ดีฮะ ดีครับเช็คสองทาง
เราจะย้อนกลับไปดูว่าต้นทางมันพลาดตรงไหน
จริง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 
สุดท้ายคือพอรู้ว่าแกปมันอยู่ตรงไหน เราก็ปิดแกปซะ
อ่าเข้าใจ แปลว่าอาจารย์หนุ่มกำลังบอกว่าให้เช็คสอง สองอย่างนะครับ เช็คหนึ่งเช็คข้างในก่อนว่ารู้ไหมว่า ดี เอ็น เอ หรือว่า Core Value คืออะไร พนักงานกับ Core Value นั้น relation อยู่ stage ไหน เผลอๆก็ตก stage แรกและ awareness คือไม่รู้เลยว่าคืออะไร อันที่สองไปเช็คกับลูกค้า เพราะเป็นผู้ที่เป็นตัววัดเป็นกรรมการจริงๆ เราไม่สามารถบอกได้ว่าเราคือ customer centric จนกว่าลูกค้าจะบอกว่า yes คุณเป็น
ถูก
นะเพราะนั้นอันนี้เป็นอะไรที่ work มากๆเลย แล้วก็ถ้าเช็คแล้วสุดท้ายมันมี gap ซึ่งผมว่ามันมีแหละนะ มันไม่มีใคร perfect หรอก ก็หาทางปิด gap
ใช่ แต่ในวงเล็บนะจันปุ๋ย ที่เมื่อกี้เราคุยกันไปเรื่องสาม step นะสำหรับองค์กรที่มี
อืม
core value อยู่แล้วนะ
อืม
แต่ถ้าองค์กรที่ยังไม่มี core value มันคงต้องถอยหลังกลับมาเริ่มที่ step ศูนย์คือเริ่มหาให้ได้ว่าอะไรคือหัวใจหรือ ดี เอ็น เอ ขององค์กรนั้น แล้วจะถ่ายทอด ดี เอ็น เอ นั้นผ่าน core value อะไร ซึ่งอันเนี้ยก็มีหลายองค์กรที่มาให้เราช่วยเหลือเรื่องนี้อยู่ครับ
อ๋อ ดีครับ ดีครับ ก็ไปหากระดุมเม็ดแรกก่อนว่า
ใช่
Core Value ตั้งต้นคืออะไร
ถูก
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ episode นี้นะครับ ก็ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่สนุกนะครับ และเป็นเรื่องใกล้ตัว ผมทวนอีกทีนึงแล้วครับ เรากำลังอยู่ตรงไหน คือ คือจริงๆ เรื่องที่เรากำลังคุยกับอาจารย์หนุ่มอยู่เนี่ย เป็นเรื่องของ branding นะครับ แน่นอนฮะ เริ่มต้นด้วย branding ตะกี้เราก็นึกถึงว่า โอ้ branding คือการทำตัวโลโก้ใหม่ การทำโฆษณาใหม่ หรือประชาสัมพันธ์ advertising ต่างๆ marketing นะครับ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่หรอก เพราะ branding is people ก็คือแบรนด์นี้เกิดจากคน ซึ่งถ้าย้อนกลับมานิดนึงนะครับ และคนแบบไหนล่ะในเมื่อเรารับพนักงานมามีความหลากหลายมาก สิ่งหนึ่งที่องค์กรต้องทำและต้องทำให้สำเร็จนะครับ คือการสร้าง core value ที่ link หรือเชื่อมโยงกับการสร้าง branding ซึ่งหลายคนอาจจะเวอร์ตรงนี้นะครับ เพราะ branding คือ marketing ส่วน core value เราก็ไปนึกถึงแผนก เอช อาร์ เป็นเรื่องของ human resource นะครับ แต่จริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกัน ซึ่งท่านผู้นำจะต้องทำให้มัน plug in ทำให้มันเชื่อมกันให้ได้ core value นะฮะ ถ้าจะไปตามดูแล้วกันนะ ผมคงไม่สรุปเยอะแยะในช่วงท้ายนี้นะครับ มันมีทั้งหมด ห้า stage นะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ awareness ยัน commit เลยแล้วกันนะ แล้วก็คำแนะนำสุดท้ายนะครับ ที่เพิ่งคุยกันตะกี้ก็คือ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในการสร้างแบรนด์ ในการทำให้ลูกค้า engage ทำให้ลูกค้ามี commit มี loyalty รักเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ เราต้องเริ่มจากภายในองค์กรเอง ด้วยการที่ไปทำให้พนักงานของเราทุกท่านนะครับ มี core value ที่ใช่นะ ก็คิดว่า episode นี้น่าจะจบโดยสมบูรณ์นะครับ ก็เดี๋ยว episode หน้าผมจะเชิญอาจารย์หนุ่มมาอีกครั้งนะครับ เพราะผมเชื่อว่านอกจากเรื่อง core value แล้ว ความสุขของพนักงานในองค์กร ประสบการณ์ที่พนักงานในองค์กรได้รับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เป็นไปได้ยังไงถ้าพนักงานไม่มีความสุข และเขาจะไปส่งมอบความสุขคุณค่าให้กับลูกค้า ไม่มีทางนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว episode หน้าเจอกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์หนุ่มมากๆนะครับ ที่สละเวลามาแชร์เรื่องราวดีๆให้กับท่านผู้ฟังกับรายการ Transform Now or Never นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า วันนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณอาจารย์หนุ่มด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ